เบิ้งพี่น้องดงที่สอง หนึ่ง สี่ ห้านะคะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุปูสุคนนะคะ ตอนนี้อยู่ทั้งเขาอยู่ทั้งภูนะคะ อยู่ในดงอยู่ในป่านะคะ พร้อมอุปกรณ์มีดหนึ่งแล้วก็ทัพพีขูด เห็ดเผาะนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ตามมาเลยว่าเราจะได้ไหมเอ่ย อะไรอยู่ในถุงอ๋อยากันยุงเนี่ย พกน้ำนะคะยากันยุงนะคะพี่น้อง
ยี่ห้อบ่บอกเด้อ
ยี่ห้อบอบอกเดี๋ยวที่เสียลิขสิทธิ์
เออ
นะคะ นี่ก็จะไม่มีแข้งหน่อย นะคะหาอยากหากินตามวิธีบ้านนะบ้านป่า เนาะ ได้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ตอนเดี๋ยวไทยเบิ่งนะคะโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวขอหาเห็ดก่อนนะคะโอเคค่ะ แต่คือว่ากดปิดล่ะ
มันคือกดบ่ได้แม่ บ่ได้แล้ว บ่ได้เดี๋ยวนี้มันขึ้น
พาทีมงานเขาป่าพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขานะคะ น้องนนท์ค่ะ แล้วก็น้องรอนนะจ๊ะอยู่ข้างหน้าหนูนะคะ สอนเฮียเด้อ
เอานี่ก็คือใบงามเลย
พกกระตากัน นะคะ บรรยากาศดีเวอร์นะคะพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะพี่น้องมาหาเห็ดเผาะ ข้ามมาแล้วสองลูกนะคะ ดูบรรยากาศ พ่อละพี่น้องดอกแรก นี่ นะคะ
มันแตก
มันเตะ อุ้ย ดอกที่สอง หุยได้อยู่
หัวฮัก
นี่ครับ
โอ้ย ปิวแล้วใส่ อุ้ยนี่ดี
มันอยู่ลึก
เออเออ โอ้ยดอกที่สาม
ๆเบิ่งอีกทางมันมี
เพีย เจอแล้วนะคะ
แม่แม่
ฮะ
ไปเบิ่งน้ำนู่นหุ่น
น้องนนท์เจอแล้วนะคะพี่น้อง
นี่ นี่
อู้อู้เลิศเลิศ
เออ
นี่บอ
เออแม่นเบิด
อืม
ถ้ามันแตกมันก็ยิงซะเนี่ย
เพีย เก็บเห็ดเผาะนะคะพี่น้อง
นี่นี่วะ
เนียน
เออ
บักหลายหม่องนึงอยู่ใส่เราพี่
พี่พี่พี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ อุ้ยพี่พี่ เก็บเห็ดเผาะพี่น้อง เห็นปะ ใส่ร่อนเห็นแตกเมื่อกี้นี่ ถ้าตรงเบิ่งดีๆนะคะพี่น้อง
นี่นี่นี่
นี่นี่พี่น้อง นอนมาเบิ่ง อืม
อืม
นี่นี่ตัวนึง
แม่นแม่นอยู่บ่แม่น
เออ
บ่แม่น
นี่นี่เจ้นี่นี่นี่
มาเมน พี่ดี เป็นสีเห็ดเผาะ ตากแดดกระยอม
ใส่อีกที่เห็นเมื่อกี้นี่ นี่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 ที่กู้อยู่นี่
นี่ นี่
นี่อีกตัวนึง นี่นี่นี่อันนี้เจ้
พี่
พี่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 
หลายเติบอยู่ค่ะ โอ้ย
สองดอก
แตกอยู่มันกำลังแตกนะคะพี่น้อง ถ้านี่คือสิคนคือสิบยังมาเนาะ
ถ้ามีผู้ใดมา
ย่างบ่ทั่ว
พี่พี่
นวลจะเป็นนวลขึ้น
แต่ว่าอันนั้นมันติดถือมัน เยี่ยมเจ็บ
ใส่เลือดออก นะคะพี่น้อง
นี่นี่นั่งเป่าให้จังนี่มาเอา นี่
ฮ้อน
นนเป็นคนไทย
นี่
อุ้ยมันแตกทั้งสี่บ่
ฮ้อน
น้อยๆแน่ๆก็เอา นะคะ
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนเมืองที่ละพี่น้อง
ไม่แลกจะเลือก
ไม่โอ
คุณแม่สอนเนี่ย
้ย ไผสอนละ
แม่จูนสอน
อีตากล้องกูแล้วสอน ไม่แลกจะเลือกว่าชาวา
ไม่แหลกอย่างนี้
เออ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปทายอีกค่ะเดี๋ยวเห็นอีกที่ไทยเบิ่งอีกนะคะโอเคค่ะ เคลียร์หาพี่น้องเอ้ย พี่พี่พี่น้อง มันแตกออกตรงนี้ล่ะ พี่ ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวที่ละหมองเดี๋ยวที่ละดอกสองดอกนะคะ อันนี้เขาจะเอาเอิญเฮ็ดพออย่างเฮ็ดพอฝ่าย เฮ็ดพอฝ่ายนะคะพี่น้อง ข้างในมันสิเป็นแบบว่า แต่ ข้างในสิเป็นสีขาวแต่เฮ็ดพอหนังมันสิแพง ราคามันสิแพง นะคะมันสีแบบว่า มันแตกต่างกันบ่ฮือมันแสบกว่ากันบ่ฮือ
อืม
อันนี้มันเป็นแนวไหนมันบ่แสบบ่
แซ่บคือกันนะ
มันก็แสบคือกันนะคะแต่อันนี้มันขาวนวลระอุนะคะมันหน้ามาดามจูนเลยนะคะ
อืมข้างล่างนะมันข้างกกใหม่
เอานี่ดิ นี่ดิอุ้ย
อืม
เกือบว่าเห็น เฮียพี่น้อง ฮะ ไป
โอ้ยนี่มาดาม
เอาคือสิวนมองไปมองมากเนี่ย นี่ดิ อยู่นู่นอยู่นู่น หาได้ตัวเฮา
อุ้ยบ่ต้องไปหม่องบ่ต้องไปย่างไปไกลหาได้อยู่หม่องเก่า
ห่อนแต่ก็อดเอา ไม่มีกันไรพี่น้องเอ้ย ได้ซับนี่แหละ หาไปเรื่อยๆ โอเคเราจะไปอีกดอนหนึ่งนะคะพี่น้องโอเคค่ะเจอกันค่ะ เบื้องพี่น้องดงที่สอง เมียกับแม่ได้หนึ่ง
เออแม่นแม่นเบิด
นี่กับแม่ นี่กับแม่ได้หนึ่ง
จักจักหน่วยเด้อเบิ่งว่าจะมันสิเป็นจักดอก
หนึ่ง สองสาม
อุ้ยมันดอกบักใหญ่เลยนี่
สี่
นี่เจ้ดอกบักใหญ่
ห้านะคะพี่น้อง
เบิ่งอีกมีอีก
ขวดไปอีก ได้แล้วส่วนเดี๋ยวทั้งนั้นเออ
มีห้าดอกนี่นี่หกดอก
หกดอกนะคะพี่น้อง หกดอก
เรื่องไหม
หกดอกค่ะ
นี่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 แม่นอยู่บ่เฮ้ยนี่แม่นอีหลีเลิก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 
เอออู้
โอ้ย แตกเลย
อุ้ยเลิศเลิศเลิศ นะคะ ดูสิ
หาไปอีก
เฮีย
อุ้ยนี่เจนี่ นี่คือ
นี่กับแม่นะคะพี่น้อง สองดอก เก็บเห็ดกันพี่น้อง
นี่นี่นี่ นี่อะไร
ไปไปต่อค่ะโอเค เมื่อยพี่น้อง ได้พอแกงล่ะ เฮ็ดพอ ดอกกระเจียวก็ได้น้ำนะคะพี่น้อง คนอื่นเขาเจ้าหาเก่งมาดามจูนหาได้ซ้ำนี่นะคะพี่น้อง พอได้แกงหนึ่งพอได้ไปกินแกล้งนะคะ มันทั้งเมื่อยทั้งห้อนแดด แล้วก็แม่งมีกระหลายน้ำ กระแสบหนาน้ำนะคะพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวจูนกระสิเดม เมื่อตัวมันนี้ ได้ซ้ำนี่ก็กินซ้ำนี่พอซื้อเอา ห้ามต่อนะคะพี่น้องโอเคนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะรักจูนน้อยๆแต่รักนานๆไปแล้วนะคะพี่น้องเห็นไหมพี่น้องเบิ่งแล้วได้ซ้ำพี่ละโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ผลงานวันนี้นะจ๊ะ
โอเคครับ